เอาน้องมาดาทำอะไร
เอาจุดหนึ่งอีกหนึ่ง
เอาไปดับมันเฮ็ดหยัง
เอาจุดให้ดี Happy birthday
เอา Happy Birth จังไดลอยกระทงแม่สิมา Happy Birth จังได
to you.
มันเป็นงานวันเกิดเด้
Happy birthday to you.
เอา เอาลอยเลยลอยเลย น้องมาดาลอยกระทง
เอาน้ำเอาน้ำแตงโมไหม
มีน้ำแตงโมด้วยเหรอ
มีน้ำแตงโมด้วย
ไหน
นี่
โอ้ยว่ากินแล้วหน้าเมีย เอาน้องมาดาทำอะไร
เอาจุดหนึ่งอีกหนึ่ง
เอาไปดับมันเฮ็ดหยัง
เอาจุดให้ดี Happy
เอา Happy Birth จังไดลอยกระทงแม่สิมา
birthday to you.
Happy Birth จังได มันเป็นงานวันเกิดเด้
Happy birthday
เอา
to you.
เอาลอยเลยลอยเลย น้องมาดาลอยกระทง